มาแล้วมาแล้ว
ค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะ ก็เมื่อกี้เราเล่นเกมกันไปนะคะดัชนีพาเพลิน
ใช่แล้วครับ1 SMS นะฮะที่ส่งมาไวที่สุดเร็วที่สุดแล้วก็ถูกต้องที่สุดนะครับก็จะได้เข้ามาเปิดแผ่นป้ายกับรายการของเรา
ซึ่งคำถามยากมากจริงๆต้องเป็นคนที่แบบจบด็อกเตอร์เท่านั้น
โอ้ยากมากอะ ยากกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
จะเรียกว่าคำถามไปเลยดีกว่าจะเรียกว่าคำถามไปเลยดีกว่า
ครับ
เรียกว่า
เรียกว่าให้เลยดีกว่า
มารับสายกันเลยแล้วกันนะคะ น้องอยู่ในสายแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะชื่ออะไรคะ
หนิงค่ะ
หนิง
หนิงเหรอ
หนิงครับ หนิงอยาก
ค่ะ
วันนี้หนิงอยู่กับโอ้ทั้ง5หนุ่มเลย หนิงอยากจะพูดอะไรกับพี่เขาไหมครับ
โอ้โห ไม่มีอะค่ะ
ไม่มี
ขอบคุณครับ
ดีแล้วครับผมดีแล้วครับ
ไม่ใช่ คือต้องบอกว่า คือถ้าพูดไปเนี่ย มันจะเป็นอะไรรู้เปล่า เดี๋ยวเกิดสมมุติว่าอยากคุยกับรองคนเดียว ไม่ได้ไงเลือกไม่ถูก พอมาปุ๊บโอ้ความหล่อแบบว่าสูสีกันเลยก็ไม่คุยดีกว่าค่ะเพราะว่าคุยไปเดี๋ยวโอ๊ยไม่รู้จะคุยกับพี่คนไหนดีอะไรอย่างงี้
บอกว่าเป็นคนที่จริงใจอ่ะน้องหนิงไงตอบคำถามให้พี่ฟังให้ชื่นใจเดี๋ยวที่พี่ถามไปว่าแขกรับเชิญเรานะคะที่นั่งเรียงอยู่ตรงนี้5ท่านมีใครบ้าง
ค่ะมีพี่ที พี่ปอ พี่รอน พี่ต้น พี่แป๊บค่ะ
อะไรนะ
สุดยอดมาก
ด้านนู้นด้านนู้นด้านนู้น
ผมชอบน้องมากเลยอ่ะน้องบอกว่าต้นแป๊บ ทีปอรอนต้นแป๊บ
คือเพราะงั้นผมเป็น verb ไม่ใช่ noun
จริงๆแล้วต้องนั่งตรงนี้เว้ย
น้องไปล่วงรู้กิจกรรมของพี่ได้
พี่ต้นเลิกแท็บยังครับผม
นานแล้วครับ
เปล่าจริงๆเป็นชื่อล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
มาน้องหนิงเรามาตอบกันดีกว่า
แสดงว่าชีวิตนี้ถ้าผู้ชายคนไหนนั่งใกล้แท็บนี่แย่เลยนะ
แต่ถ้าหนูนั่งได้ผู้หญิงนั่งได้ไม่เป็นไร
ที่ชาแท็บโอเคอย่างเงี้ยถ้าผมไม่นั่งปุ๊บคิวแท็บเสื่อมอ่ะดูเสื่อมนะโอเคโอเคออกไปรอนั่งก่อนเปิดแผ่นป้ายดีกว่าครับผมมาเลยแผ่นป้ายของเราครับ1 2 3 5 6 7 8 9ทีละคนดีกว่าพี่ทีชอบเลขอะไรครับ
เลข4ไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
เลข5แล้วกันครับ ใจตรงกันเลข5ครับผม
พี่ทีนะพี่ทีเลข5พี่ปอครับ
4ครับ
โอ้
เอาไปแล้ว
9ครับ
9 9พี่รอนครับ
พี่รอนเลข2ครับ
เลข2นะครับพี่ต้นครับ
3ครับ
3ครับ
6แล้วกันครับ
6ครับเลขที่ยังไม่เลือกคือเลข1กับเลข8ถูกปะ
เลข9มีคนเลือกยัง
มีแล้วมีแล้วผมว่าเนี่ยเดี๋ยวน้องเลือก
น้องหนิงหมายเลขไหนดี
เอาหมายเลข8ค่ะ
หมายเลข8
อูจริงไหมหมายเลข8นะครับ1 2 3มาเลยแล้วจะยืดจากรายการสยามเด็กเล่นนะฮะมีสีดำกับสีน้ำตาลเอาสีอะไรดีจ๊ะน้องหนิง
สีน้ำตาล
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลนะครับรับไปเลยนะครับยินดีด้วยนะจ๊ะ
เสื้อของเราไม่มีขายนะนี่มันเป็น
ใช่ นะครับเป็น limited จริงๆ แจกอย่างเดียว
ถูกต้อง
ไม่มีการขายนะ ไม่มีการจำหน่ายนะครับ
บางทีก็เห็นพี่คิวเนี่ยแหละขโมยเอาไปขายตามตลาด
ใช่ เพราะว่าตอนนี้ผมก็มีอยู่หลายตัวแล้วกำลังจะไปปล่อยอยู่
พี่ชาก็ด้วยเนี่ยเดินทั่วไป
พี่เจริญนี่ก็ลักลอบเยอะมากพี่เจริญเนี่ยเขาบอกว่าคอลเลคชันน่าจะเป็นสีม่วงแล้ว
พี่เจริญนอกจากจะลักลอบเรื่องเสื้อผ้ายังลักลอบเรื่องอื่นอีกใช่ไหม
โอ้โห
ทำไมมาขายพี่เจริญกันอย่างนั้นนะครับ
ลักลอบเรื่องของขวัญนะฮะอ่ะมาถามดีกว่าว่าตอนนี้ซ้อมกันไปถึงไหนแล้ว เพราะว่าคอนเสิร์ตนี่จะเกิดขึ้นโอ้โหอีกแค่แบบ2 อาทิตย์อะ2 อาทิตย์นะ ไม่เกิน
ยังไม่ซ้อมเลย
กลุ่มเราพร้อมที่สุดจริงแล้ว
ไม่อยากจะบอกว่าโอ้โหหลับตานี่นึกเพลงนี้เป็นเนื้อเป็นโน้ตขึ้นมาเลย
เกินไปเกินไปเกินไป
ขนาดนั้นเลย คือเต็ม 100%ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะ
คืออย่างกลุ่มของเราจะได้เป็นกลุ่มที่ซ้อมกันก่อน
ค่ะ
เป็นกลุ่มที่ซ้อมแรกๆเพราะว่าจะเป็นกลุ่มที่เหมือนกับว่าไปเดินสายโปรโมทอะไรเงี้ยครับก็เลยได้ซ้อมกันก่อน เพราะงั้นก็จะเป็นกลุ่มเราที่มีแบบว่าซ้อมกันค่อนข้างพร้อมกลุ่มอื่นก็เพิ่งซ้อมกันเมื่อแบบ
เป็นหน้าเป็นตาเลยทีเดียว
โอ้พูดซะกลุ่มอื่นพูดซะกลุ่มอื่นดูแย่เลย
ไม่ใช่แต่ว่าคือกลุ่มอื่นตอนนี้ก็ตีตื้นขึ้นมาแล้วเพราะเราหยุดไว้แค่นี้แล้ว
ไม่คือคือ
เขาจะแซงแล้ว
part เราเนี่ยเป็น part ร้องประสานเสียง
แล้วเขามีการแบบแบ่งกลุ่มอะไรกันยังไงบ้าง
มีครับผมคือ
นี่แล้วแต่ผู้กำกับเลยเนาะ
ใช่ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือว่าในคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็คือว่าเราจะแบ่งมีเป็น main cast ครับแล้วก็มี double <laughs> ใส่รูหูรอนมีแล้วก็มี double cast ด้วย ซึ่งเสน่ห์ของมันเนี่ยก็คือว่า double cast เนี่ยคือเป็น character เดียวกันครับแต่ว่าคนที่มาแสดงเนี่ยเป็นคนละคน
เฮ้ย
มันน่าสนใจตรงนี้ที่มีสองรอบเนี่ย
สมมติเป็นตัวพี่รอน
คืออย่างรอนเนี่ยคือเป็นอย่างรอนพี่ต้นแล้วก็แท็บเนี่ยเป็น main casting ครับคือมี
ก็จะเล่นทั้งสองรอบ
ใช่แต่ว่าเนี่ยอย่างน้องปอกับ
ใช่ครับ ก็อย่างที่เนี่ย double cast กับเบนในหลาย ๆช็อต
ใช่
ครับ
ในบทเดียวกันเนี่ยทีก็จะแสดงคนละอย่างกับเบนเพราะเบนเขาจะเป็นคนแบบยังเด็กอยู่บุคลิกเฮฮาอย่างเงี้ยฮะแต่ทีก็จะแสดงอีกแบบหนึ่ง
ต้องครับแล้ว
แต่ dialogue เดียวกัน
น้องปอ double cast ใคร
double cast
คู่กับ
ก็มีพี่ทีด้วย
พี่ทีใน part ร้องใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เป็นของน้องปอแบบพี่แม็ก
อ่ะงั้นโอเค รอนพี่ต้นนะฮะแล้วก็แท็บนี่คือเล่น2รอบทั้งรอบบ่ายโมงครึ่งแล้วก็รอบทุ่มหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วทีล่ะครับทีเล่นรอบไหนฮะ
เล่นรอบค่ำครับผม
รอบ
1 ทุ่มครับ จะมีรอบบ่ายกันครับ
ขออภัยครับคุณผู้ชมผมขออนุญาตพูดใหม่ครับเรามีทั้งหมด2รอบครับมีรอบบ่ายและรอบค่ำนะครับทีเล่นรอบไหนครับ
เล่น1 ทุ่มครับ
เฮ้ยทีมงานของมี่เหรอเว้ย เฮ้ยยังไงวะเนี่ย ยังไงของเรามีรอบบ่ายโมงครึ่งครับแล้วก็รอบทุ่มหนึ่งครับตรงทีเล่นรอบไหนครับ
รอบค่ำ1 ทุ่มตรงครับ
เป็นแบบครบเลยครบเลยครบเลย
ขอบคุณทีมากนะ ขอบคุณทีจริงๆ
แล้วปอ
ปอ
รอบบ่ายโมงครึ่งครับ
บ่ายโมงครึ่ง
ดีนะยังเด็กอยู่ ยังไม่เท่าไหร่
แล้วถามว่าแบบว่าต้องซ้อมกับพี่ๆเขาอย่างเงี้ยแบบมีเรื่องอะไรตลกๆหรือว่าแบบมีปัญหารำคาญไหม
เบื่อ
พี่เขาแบบอีโก้
มากครับมากไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเงี้ย
สนุกครับสนุกเพราะพี่เขาจะแบบตลก
เอาเงี้ยเดี๋ยวผมให้ทุกคนหลับตา4คนที่เหลือหลับตาหลับตานะหลับตาอ่ะปอบอกดิคนไหนน่ารำคาญสุดไม่ได้ยินหรอก
ไม่ใช่
คนไหนน่ารำคาญสุดที่ซ้อมด้วยกันเนี่ยเบื่อที่สุด
ไม่มีครับไม่มีเราอยู่ต่อหน้าสาธารณะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอา
ไม่มีครับไม่มี
บอกไปเลย
พาพิธีกร
ชี้แล้ว
หลับตากันไม่เห็นไง
โอ้ยหลับตามากหลับตากันสุดๆเลย
สนุกครับสนุก
ซ้อมกันสนุกมาก
ใช่
ใช่ไหมครับ แล้วอย่างนี้คือแบบเราไม่เคยแบบว่าร้องแบบว่าอะคาเปลล่าแล้วมาอย่างนี้เราแบ่ง part กันยังไงล่ะใครเป็นโอ้เสียงหลักใครเป็นเสียงแบบไหนคีย์ไหนอะไรยังไง
ก็คือเหมือนคือใน part ของเมดเล่เนี่ยอย่างมันจะมีหลายเพลงรวมกันแต่ละเพลงเนี่ยก็คือจะมีแล้วแต่ว่าใครเป็นคนร้องนำหรือเป็นภาษาสลับกันหมด คือแล้วแต่ความเหมาะของเพลงครับ
ของเราไม่มีปัญหาเพราะว่าเป็นอะคาเปลล่า5คนก็5คีย์ร้องมาเหอะ5คีย์
ครับ
ไม่ตรงคีย์กันก็ไม่เป็นไรเพราะว่า5คีย์
คนอื่นเขาก็ไม่รู้
The show must go on ไง
ใช่
คือจะผิดพลาดอะไรก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมันคือความผิดพลาดอยู่แล้วที่เราจะต้องโชว์
ไม่ใช่อันนี้ต้องถูกดิ
ร้องไปก็5คีย์ใครเขาจะไปรู้ว่าเราเพี้ยนตรงไหน
เดี๋ยวก็จะรู้นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือต้องบอกว่าอย่างผมกับรอนเนี้ยเคยอยู่แบบอย่างรอนเนี้ยเคยอยู่ดูดีโซมาอยู่แล้วก็จะเคยมีประสบการณ์ทางด้านการประสานเสียงมาบ้างพิธีปอหรือว่าต้อนเองทุกคนก็จะมีพื้นฐานทางด้านการประสานเสียงมาอยู่แล้วบ้าง
ครับ
อะไรเงี้ยครับ
บ้างครับบางทีร้องไปก็ประสานงานกันบ้าง
ไม่ใช่
เนี่ย
ก็คือว่าก็พอมีพื้นฐานกันมาอยู่แล้วพอเข้ามาแบบแบ่งลายกันมาปุ๊บก็ทุกคนก็จะฝึกซ้อมของตัวเองแล้วมารวมกันมันก็จะได้เอง
แต่พูดถึงร้องยากนะ
จริงๆมันเหมือนจะง่ายแต่มันก็ไม่ง่ายเพราะว่าบางทีเราซ้อมมาของเราแบบมั่นใจแล้วพอไปร้องกับรวมๆกับเพื่อนๆเนี่ยเราชอบหลุดไปกับเพื่อนๆ
เพราะหูมันจะไป
ตามคีย์เขา
ยังมีเคยมีปัญหาเรื่องนี้บ้างไหม
มีตลอดค่ะ
เฮ้ยข้าวน้องปอเฮ้ยทำไมเสียงเหมือนน้องปอวะ
ผมก็ไหลตามไปด้วย
เพราะมันต้องแบบแม่นโน้ตมากจริงๆเนาะคนที่จะร้องแบบนี้ได้
กับเรื่องคีย์อย่างเดียวครับอย่างบางทีอย่างเงี้ยมันอยู่ขึ้นอยู่กับเครื่องเสียงด้วยเพราะว่ามันอยู่ที่ความหนักเบาด้วย
dynamic ของมันความดังเบาใช่
เครื่องเสียงมันดังไปเบาไปก็มีผล
เอาคืออันนี้
หลักๆคือเรื่องของหลักๆคือเรื่องของสตินี่แหละครับต้องมีสติ
คือต้องแบบยึดมั่นของลายของเราไว้ให้ได้
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีเลยยากนิดนึง
น้องเล็กสุดอยากให้เผาผู้พี่ๆเขาหน่อย
อ้าว
เพราะว่าแน่นอนแหละเราเป็นน้องใหม่สุด
ไม่เคยร่วมงานกับพวกพี่มาก่อน
ใช่ไม่เคย
ว่ามาเลย
แน่นอนพี่ๆเขาเคยร่วมงานกันแล้วแต่เราเนี่ยเพิ่งมาร่วมงานกับพี่ๆเขาครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ผมรู้สึกแย่มากครับกับพี่เขา
น่าจริงจังเลย
เปิดแต่ละอันเนี่ย
พี่รู้สึกว่าปอเป็นคนที่จริงใจมาก
น่าจริงจัง
เมื่อกี้ที่หน้าปอพูดนั่นแหละคือคำตอบที่จริง
ไม่ครับไม่ก็ดีครับดีสนุก
ไอ้เนี่ยดูเฟกมากเลยไอ้นี่ดูเฟกมาก
มันสนุกมากครับพี่สนุกแบบอย่างพี่แต๊บงี้ก็จะแบบ
ทำไมปากไปเปลี่ยน
พี่แต๊บก็จะแบบเป็นคนแบบตลกเฮฮาสร้างเสียงหัวเราะอะไรอย่างงี้
ชอบใครมากสุดในสี่คน
บอก
ชอบใคร
พี่ใส่ดีสุดปอพูดความจริงไปทำไมเงียบหมดเลยวะ
จริง
โอ้ผมบอกไม่ได้ครับ เพราะว่า
เลือกไม่ถูกอีกแล้ว
เหมือน
เลือกไม่ถูกอีกแล้วเดี๋ยวมีน้อยจงน้อยใจกัน
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
character ที่ปอชอบแตกต่างกันไป นั้นสิ
นี่แหละตรงนี้แหละ
ผมคาดหวังกับพี่แท็บเยอะมาก แล้วผมรู้สึกว่าวันนี้พี่แท็บช่วยได้เยอะมาก เพราะว่าถ้าเกิดลำพัง4คนที่เหลือรู้สึกว่าจะไม่รู้เรื่องงานเลยนะ จะไม่โอเคเลยนะครับผม หลุดกรอบแต่ที่แน่ๆนะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมีโชว์สดๆจากทั้ง5หนุ่มให้ฟังกันก่อนเลย
ใช่นะคะก็เป็นในรูปแบบของ a cappella เนาะที่บอกกันไปเดี๋ยวมาดูนะคะว่าเขาฝึกซ้อมกันมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะมี1 MV จากออกัสค่ะ
ไปเลย
รักไม่ใช่ทุกอย่าง
ไปครับเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวฮะ